เห็นแล้วต้องตกใจ OPPO Reno15 Series กำลังจะเปิดตัวให้กับโลกใบนี้แล้ว ซึ่งมีสเปคที่แตกต่างกันอย่างสัมพันธ์ระหว่างรุ่น Global และรุ่นในจีนทำให้เราได้เห็นความสำคัญของการเลือกซื้อโทรศัพท์มือถือที่เหมาะสมกับตัวเองมาดูกันว่า OPPO Reno15 Series มีอะไรบ้าง และมีความแตกต่างอย่างไรกันแน่นอน เริ่มต้นด้วยขนาดหน้าจอของ Reno สิบห้า รุ่น Global มีขนาด หกจุดห้าเก้า นิ้ว Panel OLED ที่มีความละเอียดสูงถึง หนึ่ง จุด ห้า เค และ refresh rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ทำให้การใช้งานหน้าจอเป็นเรื่องสนุกสนาน ซึ่งมีความแตกต่างกับรุ่นในจีนในเรื่องของชิปประมวลผล ซึ่งรุ่น Global ใช้ Snapdragon เจ็ด Gen สี่ แทน Dimensity แปดสี่ห้าศูนย์ ที่ใช้ในรุ่นในจีน และมีแบตเตอรี่ขนาด หกห้าศูนย์ศูนย์ mAh ซึ่งมากกว่ารุ่นในจีนที่มีแบตเตอรี่ขนาด หกสองศูนย์ศูนย์ mAh เท่านั้น แต่ก็มีความเร็วในการชาร์จที่เท่าเทียมกันอย่าง แปดสิบ ดับเบิลยู สำหรับกล้องหลังของรุ่น Global มีกล้องหลัก ห้าสิบ เอ็ม พี และมีกล้อง Ultra Wide แปด เอ็ม พี และกล้อง Periscope Telephoto สาม ห้า เอ็กซ์ ห้าสิบ เอ็ม พี ซึ่งมีความแตกต่างกับรุ่นในจีนที่มีกล้องหลัก สองศูนย์ศูนย์ เอ็ม พี และมีกล้อง Ultra Wide ห้าสิบ เอ็ม พี และกล้อง Periscope ห้าสิบ เอ็ม พี ซึ่งทำให้รุ่น Global มีความสามารถในการถ่ายภาพที่แตกต่างกันอย่างมาก และสำหรับฟีเจอร์อื่นๆของ Reno สิบห้า รุ่น Global ยังมีการรองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 7 NFC และระบบปฏิบัติการ Android 16 และยังมีการรองรับการสแกนลายนิ้วมือแบบ Ultrasonic ทำให้การใช้งานของคุณเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยมากขึ้น การเปิดตัว Reno สิบห้า Series รุ่น Global คาดว่าจะเปิดตัวในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งทำให้เราได้รอคอยกันอย่างสนุกสนานกับการเปิดตัวของ OPPO Reno15 Series ที่มีสเปคและคุณสมบัติที่แตกต่างกันอย่างสนุกสนาน แต่ถ้าคุณเป็นผู้ที่ชื่นชอบการถ่ายภาพคุณคงต้องเลือกรุ่นในจีน เพื่อได้รับกล้องหลัก สองศูนย์ศูนย์ เอ็ม พี ที่มีความสามารถในการถ่ายภาพที่ดีมากขึ้น แต่ถ้าคุณเป็นผู้ที่ชื่นชอบการใช้งานแบตเตอรี่ที่มีความนานหลายคุณคงต้องเลือกรุ่น Global ที่มีแบตเตอรี่ขนาด หกห้าศูนย์ศูนย์ mAh ซึ่งมากกว่ารุ่นในจีน และนี่คือความแตกต่างที่สำคัญของ OPPO Reno15 Series ที่คุณควรทราบก่อนการเลือกซื้อทำให้คุณสามารถเลือกซื้อโทรศัพท์ที่เหมาะสมกับตัวเองได้อย่างง่ายดาย และคุณคิดอย่างไรกับความแตกต่างนี้ คุณจะเลือกรุ่นไหน รุ่น Global หรือรุ่นในจีน มาพูดคุยกันในกลางคนเลย